สองพี่น้องพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะวันนี้ลมหนาวมาแล้วนะคะ เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้แม่หมกมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะวันนี้จะพาไปกัดสีบอนสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะเพื่อนๆไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยจ้ามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่หมกจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะวันนี้น้ำซาวข้าวแม่หมกจะใช้เป็นห้าลิตรจ้าน้ำซาวข้าวก็ได้มาจากการที่เราหุงข้าวล้างข้าวนะคะจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดค่ะหรือว่าเราจะนึ่งข้าวเหนียวแช่ข้าวเหนียวไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะเพื่อนๆใช้ได้เช่นกันค่ะใครไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะใช้เป็นนมจืดแทนได้ค่ะเพื่อนๆต่อไปค่ะแม่หมกจะพาเพื่อนๆมากัดสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะวันนี้เน้นกัดสีเลยค่ะเพื่อนๆมะนาวค่ะวันนี้จะใช้เป็นมะนาวสองลูกนะคะต่อไปจ้าผงชูรสค่ะเพื่อนๆโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งรากลำต้นแข็งแรงค่ะก้านใบเขียวดีนะคะค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะมีวิตามิน บี รวมมากมายเลยค่ะเพื่อนๆทำให้ก้านใบของเขาของบอนสีของเรานะคะเจริญเติบโตอย่างไวนะคะแต่พุ่มแตกกออย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆไปดูวิธีทำกันเลยจ้านี่เลยค่ะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวห้าลิตรนะคะแม่หมกจะนำสิ่งนี้เทลงไปเลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะวันนี้จะใช้เป็นสองฝาค่ะเทลงไปในน้ำซาวข้าวเลยจ้ากัดสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะแม่หมกจะพาไปหั่นค่ะวันนี้จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะนี่เลยค่ะจะใช้ไปบีบตามโคนลำต้นนะคะลดตามด้วยน้ำปุ๋ยของเราเลยค่ะเพื่อนๆท่านไหนไม่มีมะนาวนะคะใช้มะกรูดแทนได้ค่ะได้มะนาวแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวแม่หมกจะพาไปบีบตามโคนลำต้นนะคะลดด้วยน้ำปุ๋ยของเราเลยค่ะไปดูวิธีใช้กันเลยจ้าบอนสีของแม่หมกนะคะน้องหมีชื่อว่าอีเหนาจ้าน้องก้านใบลำต้นแข็งแรงดีมากเลยค่ะพร้อมที่จะกัดสีเลยนะคะนี่ลำต้นก้านใบแข็งแรงแตกกอน้องกำลังแตกกอแตกหน่ออย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะก้านใบแข็งแรงเลยนะคะผมจะกัดสีเลยค่ะกัดสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะวันนี้แม่หมกจะพามากัดสีด้วยมะนาวค่ะ มาดูวิธีใช้กันเลยนะคะ นี่นะคะแม่หมกจะพาเพื่อนๆนำมะนาว บีบตามโคนลำต้นนะคะขอบขอบกระถางค่ะเพื่อนๆแบบนี้เลยจ้ะ พยายามอย่าให้โดนลำต้นของบอนสีนะคะเพราะว่าในมะนาวเขาจะมีกรด ไม่ใช่กรดอ่อนๆนะคะถ้าเราบีบถ้าเราผสมน้ำจะเป็นกรดอ่อนๆนะคะทำให้ลำต้นเหี่ยวเฉาใบเหลืองได้นะคะเพื่อนๆแนะนำเลยค่ะ ตามขอบกระถางเดี๋ยวเราลดน้ำลงไปเขาก็จะซึมซับเข้าหารากนะคะ กัดสีได้อย่างดีเลยค่ะ มีเพื่อนๆทักมาถามแม่หมกนะคะทำไมไม่ใส่ไปในน้ำปุ๋ยเลยใส่ไปในน้ำปุ๋ยก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆแต่ผลดีของเขาอีกอย่างหนึ่งถ้าเรานำเปลือกมะนาวใส่ตามโคนลำต้นนะคะ จะไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าในเปลือกมะนาวเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ นี่เลยค่ะมีกลิ่นฉุนค่ะเพื่อนๆ ไล่มดไล่แมลงได้เลยค่ะวางไปเลยวางไปเลยนะคะ ตามโคนลำต้นไปเลยจ้า แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆรดน้ำปุ๋ยของเราตามไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กอใหญ่ๆแบบนี้แม่หมกแนะนำใช้เป็นหนึ่งแก้วเลยนะคะ นี่ลูกไม้ป่าก้านดำของแม่หมกนะคะสวยงามมากเลยค่ะ กัดสีนะคะ ลายเด่นลายชัดมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยจ้า พร้อมกัดสีนะคะ บอนสีของเรานะคะปลูกไปนานๆกอใหญ่ๆนะคะใบตกแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ มีลักษณะแบบนี้นะคะใบเขาจะอยู่นานแล้วใบก็จะตกลงมานะคะเพื่อนๆแม่หมกแนะนำนะคะดึงออกเลยค่ะ ดึงโคนลำต้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะดึงออกมาทั้งหมดยวงเลยนะคะนี่เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ น้องเขาก็จะแตกกอแตกหลอดใหม่ขึ้นมาไม่ต้องเสียดายนะคะเพื่อนๆทิ้งไปเลยจ้า เคล็ดลับกัดสีดีๆของแม่หมกก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ให้เราด้วยค่ะ สวัสดีจ้า